สำหรับใครที่มีปัญหารองเท้าวิ่งรองเท้าเทรลคับ กัดบีบเท้า คลิปนี้คุณไม่ควรพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ HEEL PLUS Guru ถามตอบทุกปัญหาเกี่ยวกับรองเท้าและก็สุขภาพเท้าค่ะสำหรับใครที่มีปัญหารองเท้าวิ่งหรือรองเท้าเทรลนะปัญหาคับกัดหลวมคลิปนี้นะคะจะมีสองปัญหาที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับปัญหารองเท้าประเภทนี้ ซึ่งปัญหาที่จันเจอบ่อยมากๆสำหรับรองเท้าวิ่งประเภทรองเท้าเทรลหรือรองเท้าทรงหน้ากว้างมีปัญหาส่วนใหญ่นะคะ ก็คือซื้อมาคับไปหรือซื้อมากดหลังเท้าก็มีวิธีการแก้ง่าย ๆ นั่นก็คือการใช้ไม้ขยายนั่นเองค่ะ ซึ่งไม้ขยายประเภทแรกที่เจนจะแนะนำนั่นก็คือไม้ขยายรุ่น ห้าสิบสี่ รุ่นนี้เหมาะกับรองเท้ากีฬาทุกประเภทที่เป็นรองเท้าทรงหน้ากว้าง ซึ่งข้อดีของเขานั่นก็คือเป็นวัสดุอะคริลิกค่ะ แข็งแรงทนทาน ซึ่งมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม ไซส์นะคะ ข้อดีของเขาก็คือสามารถขยายความกว้าง ซึ่งให้คุณหมุนแกนหลักได้เลย เวลาหมุนนะคะ ไม้ขยายก็จะกางออก ซึ่งกางได้สูงสุดถึงสองเซนติเมตรอ่าหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือการขยายความยาวรองเท้าค่ะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นแกนสีดำตัวนี้ ให้คุณหมุนแกนตัวนี้นะคะอะคริลิกตัวนี้ก็จะเลื่อนมาด้านหลังทำให้สามารถขยายความยาวของรองเท้าได้เช่นเดียวกันค่ะ และอีกจุดจุดหนึ่งที่หลายๆคนนะคะสงสัยกันมากเลยตัวนี้แถมมาทำไม ซึ่งข้อดีของวัสดุตัวนี้นะคะ ก็คือเข้าไปช่วยขยายเฉพาะจุดนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสามารถใส่บริเวณที่มีปัญหากัดหรือคับเข้าไปได้นะซึ่งให้คุณใส่ก่อนที่จะใส่ลงไปในรองเท้านั่นเอง จะมีอีกแผ่นหนึ่งที่ช่วยได้ค่อนข้างดีเลยก็คือแผ่นตัวนี้ แผ่นตัวนี้ใช้ยังไง แผ่นตัวนี้แนะนำให้ใส่ไว้ด้านบนด้านนี้ก็ได้ หรือคุณสามารถขยายตรงบริเวณส้นเท้าค่ะ ให้คุณใส่ตรงบริเวณตรงนี้ช่วยขยายหลังส้นเท้านั่นเองค่ะอ่าจบไปแล้วกับรุ่น ห้าสิบสี่ เดี๋ยวเจินจะแปะลิงก์คลิปวิธีการใช้งานไว้ในคลิปด้านบนสามารถคลิกชมได้เลยนะคะ ปัญหาถัดมาค่ะ เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับคนที่มีปัญหาเท้าอูม เท้าอวบ นั่นก็คือปัญหารองเท้ากดหลังเท้าค่ะ หลายๆคนที่ไปลองรองเท้านะช่วงแรกนะคะ เวลาเดินคุณก็จะยังไม่รู้สึกถึงอาการบีบเท้าหรือกดหลังเท้าถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณมาใส่ในชีวิตจริง มันก็จะเกิดการเสียดสีและก็การรั้งนะคะ เวลาเดินทำให้คุณรู้สึกไม่สบายเท้าแล้วก็รองเท้ากดหลังเท้า เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็เลยมีอีก item เด็ด item หนึ่งนะคะ นั่นก็คือไม้ขยายรุ่น หนึ่ง สอง สาม ค่ะรุ่นนี้นะคะ รูปทรงก็จะเหมาะกับรองเท้ากีฬาและก็รองเท้าผ้าใบนะคะอ่ะเมื่อคุณดูนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีความกว้างที่รองรับพอดี ซึ่งตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือจะช่วยขยายความสูงของหลังรองเท้านะคะ โดยคุณสามารถหมุนแกนหลักตัวนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆยกตัวสูงขึ้นนั่นเองเห็นไหมคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่สามารถขยายได้นั่นก็คือขยายความยาวของรองเท้าไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ คุณสามารถหมุนแกนที่สองนะคะ คือแกนรองตัวนี้นะคะ หมุนเข้าไปหมุนหมุนถอยหลังออกมานะคะ ช่วยยืดรองเท้าได้ หนึ่งถึงสอง เบอร์เลยทีเดียวค่ะ และในกล่องนะคะ ก็จะมีวัสดุตัวนี้นะคะ แถมไปครบชุดนะคะ คุณสามารถไปขยายเฉพาะจุดต่างๆนะคะ ที่มันกดทับเป็นบริเวณพิเศษด้านบนตรงนี้ หรือคุณสามารถไปขยายเพิ่มเติม โดยการใช้แผ่นตัวนี้ตั้งบริเวณด้านบนตรงนี้ก็ได้ หรือขยายบริเวณส้นเท้าตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปวิธีการใช้งานของรุ่น หนึ่งสองสาม นะคะ เจินก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนี้ สามารถคลิกชมกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการแก้ปัญหารองเท้าคับ รองเท้ากัด รองเท้ากดหลังเท้านะคะ คุณสามารถซื้ออุปกรณ์ สอง ชิ้นนี้ติดบ้านไว้นะคะ รับรองไม่ว่าจะคู่ไหนก็ไม่มีปัญหาคับกัดบีบเท้าอีกต่อไปค่ะ สามารถสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮีลพลัส ดอท คอม Shopee Lazada และก็ ไลน์ Shopping ค่ะ หากอยากจะพูดคุยหรือขอคำปรึกษาเกี่ยวกับรองเท้าและก็สุขภาพเท้านะคะ สามารถทักมาได้ที่ แอท ฮีลพลัส ค่ะ
Dance with the groove, all you got.